สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่หกร้อยกันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มติดตามและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางนะครับผมของเก่าเก็บสะสมราคาดีๆแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับผมอยากสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกาของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่นะครับหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจะถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับจดเป็นหมายเลของค์พระที่ถูกใจไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมทุกรายการมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกบ้านนะครับพระทุกองค์ที่ได้เช่าบูชาไปก็สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการเหมือนเช่นเคยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขหนึ่งนี้นะครับผมพิเศษสุดๆเลยนะครับผมจะเป็นนะครับหลวงพ่อหลิวนะครับผมนี่นะครับวัดไร่แตงทองนะครับผมเป็นรุ่นลาภยศนะครับปีสองห้าสามเจ็ดนะครับผมเป็นเต่าแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับผมรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับขออภัยด้วยนะครับผมถ้าหากว่ามือไปชนกล้องนะครับนี่นะครับผมจะลงกล้องให้ดูนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเต่าหลวงปู่หลิวนะครับผมรุ่นลาภยศนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลงกล้องให้ดูให้ชมผิวองค์พระกันใกล้ๆเลยนะครับนี่นะครับ จะเป็นหลวงปู่หลิวนะครับผมนั่งอยู่บนเต่านะครับพี่ๆสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ นี่นะครับด้านหลังมีเป็นตอกหมายเลขด้วยนะครับองค์นี้หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นลาภยศนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับตรงใต้ฐานก็จะมีตอกนะครับผมตอกโค้ดนะครับพี่ๆนี่นะครับผิวสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผม เต่าตรงนี้เหมือนจะเป็นเสียงมังกรเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับเปิดให้ในราคานะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขสองนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะ เอ่อเป็นเหรียญพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมองค์นี้นะครับผมนี่นะครับผมได้มาพร้อมกับกรอบรูปบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆท่านใดที่ชอบไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับผมนี่นะครับ วัดนะครับผมสุทัศน์ณเทวรารามนะครับพี่ๆเป็นเหรียญนะครับผมพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผม เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมพิเศษเลยนะครับผมเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับผม เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมมีรอยจานตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับ จานด้านซ้ายจานด้านขวาเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเป็นพระฉลองนะครับผมพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ รายการหมายเลขที่สองใน อี พี นี้นะครับผมด้านหลังก็มีจานนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลขถัดมานะครับเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับผมวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับผมองค์นี้นะครับก็มาพร้อมกับนะครับผมกับเป็นกรอบรูปบานใหญ่แบบนี้เลยนะครับผมเป็นเหรียญนะครับหลวงปู่ศรีนะครับผมวัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมเนี่ยนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมมาพร้อมกับกรอบรูปบานใหญ่แบบนี้นะครับผมก็ท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกันเลยนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สามนะครับผมเหรียญหลวงปู่ศรีนะครับรุ่นอายุยืนนะครับพี่ๆหมายเลขสามนี้นะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมมีรอยจานรอบเหรียญเลยนะครับผมผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ศรีปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผม นี่นะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับผมองค์ไหนนะครับผมก็รีบโทรรีบสอบถามนะครับผมเข้ามากันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมไม่อยากให้พี่ๆพลาดนะครับผมถ้าถูกใจองค์ไหนนะครับ สอบถามมาเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจผมนะครับผม นี่นะครับเป็นปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมเหรียญนะครับหลวงปู่ศรีนะครับผมต่อโค้ดสอเสือตรงด้านหลังนี้ด้วยนะครับวัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่สามนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขสามนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมปลุกเสกสามไตรมาสนะครับผมเป็นเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับผมสำหรับหมายเลขที่สี่องค์นี้นะครับผมเนี่ยนะครับองค์นี้พิเศษนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมดูนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับฝังตะกรุดตรงนี้นะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นหมายเลขที่สี่นะครับผมเป็นปิดตานะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมด้านหลังจะเป็นล็อกเก็ตนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับก็รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นรุ่นบารมีแปดสิบเอ็ดนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับพี่ๆรุ่นบารมีแปดสิบเอ็ดนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับรายการที่หกนี้นะครับรายการที่ห้านะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรุ่นบารมีแปดสิบเอ็ดนะครับผมหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมเหรียญนะครับเป็นรูปไข่แบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูนะครับผมดูผิวเหรียญกันได้นะครับไม่ผ่านการใช้งานมาเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม หมายเลขนี้นะครับ เป็นรายการที่ห้านะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับผมปีสามห้านะครับต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมรุ่นบารมีแปดสิบเอ็ดนะครับสวยงดงามแบบนี้นะครับผมราคานะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเหมือนกันนะครับผมวันนี้จะเป็นรุ่นมหาเมตตาบารมีนะครับผมปีสามหกนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเหมือนกันนะครับแต่ถ้าหากท่านใดสนใจคู่กันสององค์นะครับผมผมให้ราคาพิเศษที่เก้าร้อยบาทนะครับผมพร้อมส่งให้เลยนะครับนี่นะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับมหาเมตตาบารมีนะครับผมเหรียญนะครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับผมของหลวงพ่อเกษมนะครับผมเป็นปีสามหกนะครับพี่ๆนี่นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมห้ารอบพรรษานะครับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับสวยงดงามนะครับผมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับผม ดูแล้วชอบใจองค์ไหนก็รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมอันนี้นะครับผมจะเป็นพระนะครับของหลวงปู่โต๊ะทั้งสองรายการนะครับก็จะมีเป็นปกโพหลวงปู่โต๊ะนะครับผมองค์นี้องค์แรกนะครับอีกองค์นึงนะครับผมจะเป็นขาโต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับด้านหลังจะเป็นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับพี่ๆหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมสองรายการนี้ขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่สมเด็จปกโพกันก่อนเลยนะครับผมสององค์นี้หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ดูนะครับลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับ ดูให้ชอบนะครับพี่ๆดูให้ถูกใจนะครับผมสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนทักเข้ามาพูดคุยโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับอันนี้เป็นอีกองค์นึงนะครับผมในหมายเลขที่เจ็ดนะครับคู่นี้นะครับ แบ่งให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม หมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมพิเศษเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับดูผิวกันได้นะครับผม ด้านหลังจะเป็นอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับผม ถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับ เอ่อเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมจัมโบ้หนึ่งองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ดูที่นิ้วมือนะครับผมใบหูนะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆนี่นะครับดูนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผมฝังตะกรุดตรงนี้นะครับมีเส้นเกศานะครับผมอยู่ในผิวขององค์พระองค์นี้ด้วยนะครับผม เป็นหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่แปดนะครับ เปิดให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นพระกรุนะครับ เอ่อนี่น่าจะเป็นหลวงพ่อทองผมไม่แน่ใจนะครับผมแต่เป็นพระจังหวัดชัยนาทนะครับพี่ๆเป็นพระกรุนะครับผมเนื้อชินนะครับที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมเจ้าของเดิมแกเรียนผมมาแบบนี้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับผมพระกรุรายการนี้นะครับ นี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับผมให้พี่ๆในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับด้านหลังจะมีรอยจานแบบนี้ด้วยนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผมได้พระมาสภาพไหนนะครับก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่เก้านะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับผมเป็นเหรียญนะครับหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับปีสองสี่หกเก้านะครับพี่ๆนี่นะครับเหรียญที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สิบแล้วนะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมทางช่องนะครับผมพิเศษเลยนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับพระอาจารย์ฟั่นนะครับพี่ๆอาจารย์โรนะครับขออภัยด้วยนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับผมนี่นะครับ พอดีผมจำผิดกันนะครับผมนี่นะครับองค์นี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ ผิวแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมพลาสติกสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆมวลสารเดิมๆนะครับผมแบบนี้นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผมหมายเลขนี้แบ่งปันให้พี่ๆในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับนะครับผมพระสมเด็จนะครับผมที่มีเนื้อหามวลสารนะครับผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผมเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผม นี่นะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมนี่สวยมากนะครับผมสวยมากๆนะครับพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับผมองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมนี่นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสองนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่นะครับเหมือนกันนะครับผมองค์นี้นะครับ ให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับดูเนื้อหามวลสารนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผม สี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับพี่ๆรุ่นแรกนะครับผมเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับปีสองสี่หกห้านะครับผมรายการนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผม เหรียญนะครับผมหลวงพ่อฉุยนะครับนี่นะครับดูผิวนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเหรียญสวยมากนะครับผมเหรียญพ่อฉุยปีสองสี่หกห้านะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับหมายเลขนี้นะครับผมถัดมานะครับผมจะเป็นนะครับอันนี้จะเป็นกรุวัดใหม่อมันตรสนะครับพี่ๆเป็นพระปางนอนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ กรุวัดใหม่อมันตรสนะครับผมหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการที่ สิบสี่นี้นะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมกรอบอาจจะเก่านิดนึงนะครับลงกล้องให้ดูยากนะครับพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะครับผมแต่ผมจะพยายามลงกล้องให้ดูที่ผิวกันชัดๆนะครับผม นี่นะครับดูให้ชอบใจนะครับผมดูให้ถูกใจนะครับพระทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่สิบห้านะครับผมรายการนี้นะครับเป็นพระสังกัจจายนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับพระสังกัจจายปีสองห้าสองศูนย์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคาพิเศษเฉพาะ อี พี นี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสังกัจจายนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบห้าแล้วนะครับผมนี่นะครับ ผิวนะครับผมเป็นรูปหล่อนะครับปีสองห้าสองศูนย์นะครับพี่ๆ เนื้อโลหะนะครับผมองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผม หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อย บาท จัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมใต้ฐานตอกโค้ดตรงนี้นะครับผม โค้ดปอพนะครับพี่ๆวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ สิบหก นะครับผมรายการนี้ขออนุญาตแบ่งปันให้คู่กันนะครับพร้อมเลี่ยมด้วยกันทั้งหมดสององค์นี้เลยนะครับผมจะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกนะครับวัดละหารไร่นะครับแล้วก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะครับผมวัดท่ากระบือนะครับผมสององค์นี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับผมคู่กันนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบหกนี้นะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญนั่งพานนะครับพี่ๆ ดูนะครับผมอายุครบแปดรอบนะครับพศสองห้าหนึ่งแปดนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเหรียญนั่งพานนะครับ นี่นะครับผม อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ เหรียญสวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆ คู่กันกับหลวงพ่อรุ่งนะครับวัดท่ากระบือนะครับ นี่นะครับ นี่อาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผม อยู่ในเลี่ยมนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมกันน้ำเลยนะครับผมเจ้าของเดิมแกเลี่ยมไว้นะครับ ผมได้มาสภาพแบบนี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันให้ในสภาพแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมเหรียญนะครับพระครูรุ่งนะครับปีสองสี่แปดสี่นะครับผมแบ่งปันให้คู่กับเหรียญหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมสององค์นะครับนี่นะครับผมสององค์นะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเจ็ดแล้วนะครับรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับ สมเด็จปกโพนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีมวยผมนะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับสมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีมวยผมแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆดูผิวกันได้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดนะครับผมยังดูไม่ชัดนะครับก็สามารถนะครับผมสอบถามเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่สิบแปดนะครับเหรียญพัดยศเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับปีสองห้าหนึ่งหกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมห้าร้อยบาทนะครับสำหรับนะครับผมเหรียญพัดยศเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับผมจะเป็นหลังยันตรีนะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ เวลาลงกล้องอาจจะมืดนิดนึงนะครับแต่ถ้าโดนแสงอาทิตย์นะครับผมหรือว่าแสงไฟนะครับผมสีผิวองค์พระจะประมาณนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับสวยมากครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้านะครับพี่ๆพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังสิงห์นะครับ สวยมากนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อจงนะครับผม ลงกล้องให้ดูยากนะครับผมองค์นี้นะครับเพราะว่าอยู่ในกรอบเก่ามากๆนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมเสมาพ่อทวดปีศูนย์แปดนะครับผมในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่นะครับหรือว่าหลวงพ่อทวดผ่าปากนั่นเองนะครับผมหมายเลขนี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับนะครับผมเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมพิมพ์ผ่าปากนะครับสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้หมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมณวัดช้างให้ปีพศนะครับสองพันห้าร้อยแปดนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการรองสุดท้ายในปีนี้นะครับสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมและนะครับผมมาถึงรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับผมทั้งหมดสององค์นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหรียญพ่อเงินวัดดอนยายหอมสององค์สองพิมพ์แบบนี้นะครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้คู่นี้นะครับพิเศษเฉพาะ อี พี นี้เลยนะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมสององค์หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมมาดูกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนนะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับวัดดอนยายหอมนะครับผมนี่นะครับผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังพัดยศนะครับนี่นะครับพระราชธรรมภรณ์นะครับผม วัดดอนยายหอมนะครับ จังหวัดนครปฐมปีสองพัน ห้าร้อยหกนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆ ถัดมานะครับผมองค์นี้นะครับเป็น องค์พิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผมสององค์หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสององค์นะครับหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับพระราชธรรมาภรณ์นะครับพัดยศนะครับผมวัดดอนยายหอมนะครับปีสองห้าศูนย์หกนะครับผม นี่นะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับผมไม่ควรพลาดนะครับผมแบ่งปันให้คู่กันแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมอย่าลืมกดไว้ให้น้องด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมแล้วก็ปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้กระผมนะครับผมก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจหรือว่าดูแล้วนะครับอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้เลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ